มีมึงใจร้อนอยู่คนเดียว
กูเนี่ยใจเย็นเกินปะ
เข้ามา
ใจเย็นเกินปะเนี่ย
เอาไมค์ลงหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่ เอาโสดสุดเลยพี่สงกรานต์ถึงว่า ถูกปะ แต่พี่สงกรานต์หล่อขึ้นเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปนะ
เขินเขิน
กดไมค์ลงก่อนกดไมค์ลงก่อนไมค์มันลอยอ่ะ
พร้อม
วันนี้เป็นยังไงอ่ะเริ่มแล้วนะ
พร้อมนะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
พอไหมคะ
อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างต้องมาไลฟ์ต่อหน้าทุกคน
ไป
ครับ
อย่างนี้
อืม
มันเป็นยังไงบ้างมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้ต้องมาไลฟ์แบบคนเยอะมากตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นึกว่าเป็นห้องไลฟ์กันแค่2คนแล้วก็ไลฟ์กับกล้องกับน้องไอดอลอีก
เรื่องนี้
3-4 คนแต่พอมาดูงานก็ เริ่มหวั่นเหมือนกัน
แต่ดูเหมือน
มีฝึกซ้อมบ้างไหมคะมีฝึกซ้อมมาก่อนไหมคะพี่สง
ซ้อมทุกวัน
น้อยมาก
เอ
ค่ะใครติดตามซ้อมทุกวันเลยค่ะ
อ เออ
แต่เหมือนไมค์จะฝึกปรือมาดีนะคะเพราะเดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้น
ตอนเนี้ย
จริงเปล่า
ไม่ไม่มีจังหวะให้ได้พูดเลยตอนนี้
เห็นไหม
เออเออเออ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพ่อค้าออนไลน์คนนี้
ค่ะ
ตอนนี้คือ
ตอน
สอบผ่านไหมคะ
สอบ
เจเจให้กี่คะแนนเจเจให้กี่
สอบผ่านไหมอาเจเจ
ในสายตาเรา
คะแนน
คือหมายว่าสอบผ่านแล้วตอนนี้แบบผ่านฉลุยเพราะว่าคือหมายว่าพี่การอ่ะเขาแอบเก็บการบ้านคือเหมือนว่าหลังๆอ่ะเขาฟังเราไลฟ์เยอะแล้วก็มีโอกาสได้แบบไลฟ์กับแบบน้องๆน้องๆที่เป็นแบบพันธมิตรของเราแล้วเขาก็ฟังเขาเก็บคำพูดแล้วเขาจดจำแล้วเขาสามารถมาทำได้
เออ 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 เออ
ตอนนี้เก่งเลยค่ะผ่านเลยค่ะ
พี่การครับในฐานะวิเจมายที่เขาแบบดุเขาแบบว่าเขาเคยผ่านการนี้มาเขา
ครับ ครับ
train เราแบบยังไงบ้าง
เอาไปลากับแม่หน่อย
เราได้วิชาอะไรจากเขาบ้าง
ก็ได้เยอะครับเขาก็สอนเรื่องจังหวะการพูดแต่ว่า อย่าเข้าใจผิดผมไม่ได้เป็นพ่อค้าไลฟ์แบบจริงจังนะผมมาทำ
เออ
เออเออ
แบบว่า ผมมาทำแบบมาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เป็นหน้าใหม่ไงพี่
ใช่ใช่ใช่
เพราะช่วงนี้ก็แบบว่าเห็นสองคนเลยน้องแบบว่าชวนกันไลฟ์ขายของตลอด
จริงๆเรากดดันมาด้วยหลายคนมาพอสงกรานต์กับมายมาแล้วยอดมันต้องพุ่ง
เออ
ไม่เราไม่ได้คำนึงถึงยอดมากเราเน้นแบบว่ามาแล้วแบบคนดูเขาเข้ามาแล้วสนุกเข้ามาคอมเมนต์มี interaction แล้วแบบ enjoy ไปกับไลฟ์ของเรามากกว่าครับยอดก็ถือว่าเป็นเรื่องของยอดเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเป็นหลักอยู่แล้วใช่
อืม
แล้ววันนี้คุณไมค์เหมือนผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เปิดตัวในงานเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือยอดแตกแล้ววันนี้มาที่นี่อีกเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆ วันนี้เรามีไลฟ์ทั้งผลิตภัณฑ์ของเราจะมีเป็นตัวโซชาของพี่สงกรานต์แล้วก็บีไมของไมค์รวมถึงแบบอีกหลายๆแบรนด์เลยค่ะที่เป็นพันธมิตรกันเนี่ยค่ะวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาไลฟ์เต็มที่ก็หลายๆคนก็อยากให้ทุกคนมาติดตามแล้วมาช่วยแบบอุดหนุนกันเพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่ไมค์บอกว่าคอนเซ็ปต์ของช่องไมค์เนี่ยไมค์จะพยายามเลือกของที่ดีและของที่อย่างที่เราทำและที่เป็นแบรนด์ของเราก็คือเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและของที่เรานำมาไลฟ์ในการหยิบจับทุกครั้งนะคะไมค์ก็อยากจะเลือกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดีให้ทุกคนเชื่อถือได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของน้องคู่
ครับ
ผลิตทันใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละวันที่ขายก็คือยอดปังหมดเลยไหนจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีของมาแจกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มสิทธิให้กับลูกค้าที่มารับชมในไลฟ์
ใช่ก็ของเหมือนเราทำไว้เป็นกิมมิคนึกออกไหมครับเวลามาจะได้
เออ
enjoy ไปกับเราแล้วก็พยายามหาของที่มันเป็นกระแสที่คนเขาชอบคนเขาหากันเนี่ยแล้วก็มาแจกในช่องด้วยเพื่อให้มันแบบสนุกอะครับแต่วันนี้เรามาต้องมาเรียกว่าวันนี้เรามาไลฟ์เพื่อ
เออ
ไลฟ์เอาสังคมเนี่ยวันนี้เพราะว่า
หนูอยากมีการอย่างนี้บ้างเอา
เพราะว่าวันนี้เรามาเพื่อจะช่วยพวกผู้ประกอบการ SME หลายๆท่านเพราะว่า
ก็คือสนับสนุน
ใช่ เพราะว่าเราเคยอยู่ SME มาเราเข้าใจว่านึกออกไหมทุกคนน่ะมี product ที่ดีหมด แล้วมี product ที่แบบถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาขาดเลยคือเรื่องของการตลาด วันนี้เราจะมาช่วยในเรื่องการตลาดผลักดันของที่มันดีๆเนี่ยให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็น เพราะว่าไลฟ์แบบมันครอบคลุมทั้งประเทศ ไม่จำเป็นต้องขายอยู่ในที่ที่เดียวอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ถ้าเราก็จะทำให้เต็มที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ของที่ SME ที่มันดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบและได้ทดลองมันครับ
พี่ส่งพอได้ไลฟ์แล้วรู้สึกชอบกับการไลฟ์ TikTok ได้อะไรอย่างเงี้ย
พูดเก่งมากเลยนะคะ
ใช่ไหมเออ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 
พูดแล้วว่าไม่มีจังหวะให้ไมค์พูดเลย
ไม่มีแล้ว
พี่ส่งรู้ไหมว่าตัวเองแบบว่าดูตั้งแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความรักครั้งใหม่อะไรเงี้ยมันดูแบบว่าเราดูเป็นแบบ ดูเขาเรียกว่าดูหล่อขึ้นหนึ่งแล้วก็แบบว่ามีการพูดเก่งขึ้นมีการแบบ
สดใสขึ้นพี่สง
ไม่รู้เหมือนกันเวลาพอตามจริงอย่างผมอะเป็นคนกลัวกล้องกลัวพูดกลัวคนเยอะๆนะแต่ว่าพอไลฟ์ปุ๊บเหมือนมีองค์มาลง ก็ต้องไม่ได้เก่งขนาดนะครับก็ได้น้องคอย support คอยแบบส่งให้อะไรด้วย
หรือว่าความรักมันนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้
ดีก็ดี
หมายว่าไงล่ะเป็นเขาเราเป็นคนที่แบบเปลี่ยนแปลงเขาไปในทางที่ดี
คือหมายว่ามายอาจจะแบบเป็นคนที่เหมือนมาทำให้พี่การอาจจะไม่เคยเขาคือคงอาจจะแบบวัยของพี่การที่ด้วยการงานของเขาที่มันยากมากที่เขาจะมาแบบได้ไลฟ์หรือมีโอกาสมาไลฟ์มาลองขายของเนี้ยค่ะแต่มายเป็นคนที่เหมือนเราเป็นคนพูดอยู่แล้วพูดเรื่อยๆอยู่หน้ากล้องแล้วเราชอบไลฟ์เราชอบพูดคุยอะค่ะอาจจะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มาทำให้พี่เขาได้มีโอกาสลองแต่สุดท้ายเขาเป็นคนชอบและสนุกเองนะมายเชื่อว่าแบบเหมือนเราเป็นผู้เปิดทางเนอะแต่ว่าสุดท้ายเขาเขารู้สึกสนุกและ enjoy ไปกับมัน
ดูสงกรานต์ลุ้นกับคำตอบไมค์เนอะ เราลุ้นกับคำตอบไมค์เนอะ เออ
ได้ครับโอเค
เอาอย่างคลิป
ตอนนี้ก็เลิกเขินกล้องแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เลิกเขินกล้องแล้วใช่ไหมครับเพราะมันดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
หมายถึงกล้อง
เขิน
กล้องไลฟ์
ไม่
เริ่มเขินกล้องยังครับ
กล้องก็ยังมีบ้างครับ แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมาก แต่ก่อนคือแบบถ้าให้พูดหน้าจอนี่ม้วนเลยเดี๋ยวนี้ก็ไปได้แล้วใช่โอเค
ก็คือไปไม่ถูกเลย
อืมอ่ะอย่างคลิปล่าสุด
ครับ
ค่ะ
ที่เล่นใน TikTok ที่
ลาบูบูเหรอคะ
ที่ เป็นยังไงบ้างล่ะคนวีดตาม
ทุกคน หนูอ่ะขอแกคือทุกคนจะคิดว่าต้องเป็นมายเป็นคนคิดคอนเทนต์แน่เลยพี่การเป็นคนคิด
เออ เอาอีกแล้ว
หรอ
ตอนแรกพี่การจะให้มายตัดชุดลาบูบูเลยด้วยซ้ำแต่มันแพงมากสุดท้ายก็เลยโอเคพี่เดี๋ยวหนูกดมาจากแอป200กว่าบาทชุดมาส
เอา เออ
เออ
คอตกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะมาถ่ายกันพี่
อืม
ครับเล่นสนุกใช่
การเป็นคนคิด story ค่ะ
อ่า
ใช่
แรงบันดาลใจมันมาจากไหนทำไมเราถึงอยากให้เป็น story นี้
ไม่มันก็สนุกดีคือแบบว่าเราทำคอนเทนต์เนี่ยเราก็ต้องพยายามหามุมใหม่ๆมาเล่นตลอดเพราะว่าถ้ามันแบบเดิมตลอดเนี้ยคนก็อาจจะเบื่อก็ได้เราก็ต้องพยายามทำให้แบบช่องของเรามันแบบ
ค่ะ
สนุกมีอะไรที่มันใหม่ ๆ ให้เขาได้ติดตามอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืมหลังจากนี้จะมีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามอีกเยอะไหมคะ
ก็พยายามแต่ตอนนี้มัน
พยายามค่ะ
ไลฟ์อย่างเดียวเลยตอนนี้มันก็ใช้เวลาเยอะมากคือทุกคนอาจจะคิดว่ามานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่าไหร่แล้วแต่ว่าจริงๆมันแบบเหนื่อยมากจริงๆผมเป็นคนที่แบบฟิตมากนะแข็งแรงมากออกกำลังกายทุกวันออกกำลังกาย
อืมอะไรเออเออ มากอืม
2-3 ชั่วโมงยังไม่เหนื่อยเท่าไลฟ์เลยพูดจริง
ค่ะ
เหนื่อยมากคือแบบพอไลฟ์เสร็จนะครับมันดึกไงเพราะคนดูส่วนมากเขาจะตอนกลาง
อืม
กลางคืน
คืนไง แล้วพอดึกเสร็จคือนอนไม่หลับเลยเหมือนแบบนึกออกไหมเวลาเราเหนื่อย
ทำไมอ่ะมัน
มันสมองมันใช้
จัดๆอะ เวลาเหนื่อยจัดๆ
อ๋อ
ตลอด
อะสมองมันแล่นแล้วมัน
เออสมองทำงานตลอด
ใช่มันนอนไม่หลับเลยคือแบบกว่าจะหลับอีกทีก็ตี
อืม
2อะไรเงี้ย
เพราะอย่างหลายคนลุ้นว่าหลังสติกเกอร์อุ๊บอะตกลงมันคืออะไร
อ๋อ
มันคือ
คิสเหรอ
มันคือตามที่ทุกคนพาดหัวใช่ไหมคือจุ๊บ
งั้นต้องออกเวอร์ชั่นแบบมีสติ๊กเกอร์นะคืออะไร
อ่ะไหน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงมันเผื่อหลายคนยังไม่เห็นภาพ
มันมีจะได้ถ่ายเนี่ยตั้งถ่ายแล้วเนี่ย เออ
เออ
ตกลงมันจุ๊บจริงหรือว่ามันแค่ติ๊กเกอร์
เออ
ไม่มีอะไรครับ
เออ
ถาม ถามสติ๊กเกอร์
อ่ะต้องถามไมค์มันมีอะไรมาพอเราเข้าไปมันมีไหมหลังติ๊กเกอร์จุ๊บมันคืออะไร
ไม่หรอคะ บอกไงดีอะ
เขินเขิน
ก็จุ๊บแหละ
เออก็จุ๊บแหละเหรออุ้ย
ค่ะนิดๆหน่อยๆลอง
เออ
test ลิปสติกว่ามันไม่ติ
อ๋
ติดเอ
ด
อ
อ
ไทยเลยไทยเลย
ว่ามันติดทนนานหรือเปล่า
ใส่เลย มันติดทนนะคะทานข้าวไม่หลุดทานส้มตำไม่หลุดแล้วก็
ขายของเลย
อ่า
แบบเป็นสี
เออ
จบไม่หลุด
ที่เปลี่ยนจุบจุบไม่หลุด
เออ
แสดงว่าถ้า
เราไม่ติดด้วยนะไม่ติดแก้ม
เอาเหรอ
ไม่ติดไม่ติด
เออ
อุ้ย
ไม่ติด
วันนี้ทามาหรือเปล่า
พูดเลยโพไม่เชื่อเลยอ่ะอยากเห็นภาพนั้นออกมา
เออ เออแสดงว่าถ้ามันขายได้ขายดีคือสติกเกอร์อุ๊บจะไม่มีแล้ว
อะ
เออ
เจ้าของพูดหน่อยเจ้าของ
อะ
อ่า
ได้ค่ะถ้าทุกคนช่วยกันอุดหนุนนะคะ
มาดีใจไหมว่าที่พี่การเขาคิดคอนเทนต์เองหมดเพราะเมื่อก่อนกว่าเขาจะถ่าย TikTok ได้เขาไม่ยอมแต่ทุกวันนี้เขายอม
ใช่เขาหมายว่ามันสนุกมากเลยนะคะคือเราไม่ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยคือพอมันเป็นการตอบรับที่พอเราลงคลิปไปแล้วหลายๆคนมาคอมเมนต์พอเราได้อ่านแล้วได้มีการโต้ตอบแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนยิ่งทำให้เรามีแรงในการแบบ
อืม
อืม
ครับ
ทำคลิปต่อไปอยากทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูแล้วเหมือนคนดูก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเมื่อไม่พูดถึงเรื่องคอมเมนต์แล้วบางคนก็จะมีเข้ามาชื่นชม
อืม
ทั้งด้านบวกและ
เกี่ยวกับคู่เรา
ค่ะ
ด้านลบ
แต่
มันสอง
อืม
พอในด้านลบอย่างเงี้ยเราจัดการยังไงบ้างเพราะว่ายัง
ฝั่ง
อ่ะ
มีเข้ามา
ใช่ไม่
ให้สำหรับคู่ในการไลฟ์ของเราอยู่อะ
ไม่เชื่อว่าเอาจริงทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านเนอะสำหรับไมค์คือในคอมเมนต์ที่เยอะมากๆแต่ในเยอะอะคือเป็นในทางบวกมันอาจจะมีบางหนึ่งหรือสองคอมเมนต์ที่เป็นทางลบสำหรับไมค์คือบางทีไมค์ไม่อ่านนะแล้วไมค์ก็
เออ เออ
ไม่รู้สึกว่าไมค์ไม่ได้เก็บเอาส่วนเนี้ยมาทำให้เรารู้สึกแย่หรืออะไรคืออ่านแล้วก็เข้าใจแล้วถ้าอะไรที่เหมือนเป็นสิ่งที่เขาตักเตือนแล้วมันทำให้เรามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาดีขึ้นไมค์ก็พร้อมที่จะยินดีรับฟังค่ะแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นลบที่คิดว่าจะมากระทบอย่างเงี้ยไมค์ก็ค่อนข้างข้ามไปมากกว่าอะไรเงี้ย
แล้วตัวพี่สงกรานต์เองครับ
อืม
ท้อไหม
จัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันมีเสียงแตกที่สนับสนุนกับไม่สนับสนุนนะครับ
อืม
อ๋อก็ไม่ครับก็สำหรับคนที่สนับสนุนก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ก็ขอบคุณเช่นกันเพราะว่ามันเหมือนการทำงานนะถ้าเราฟังแต่คอมเมนต์ที่ดีเราก็จะไม่ได้พัฒนาเลย
อืม ค่ะ
อืม
มันต้องได้รับสิ่งอะไรที่มัน real มากที่มันเป็นคอมเมนต์มากเพื่อเอามาใช้ในการพัฒนาคือ โอเคครับผมค่อนข้างจะโอเคกับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วใช่ครับ
ครับแต่พี่ทั้งคู่ไม่ได้มีหัวร้อนหรือ
อืม
ไม่
แบบมีคิดอยากจะแบบเก็บหลักฐานไว้อะไรอย่างนี้ไหม
บล็อกหรืออะไรไหม
มีแต่น้อยใจแบบว่าอุ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักฐานไม่มีนะคะหนูไม
อ๋อ อืม่
เลยค่ะอืม
ให้กำลังใจน้องยังไงครับพี่สงกรานต์
โอ้ไม่ต้องห่วงครับคนนี้เขาแข็งแอยู่แล้วครับ <laughs>
แต่ยืนยันว่าถ้าลิฟต์ยอดถึงเป้าก็คือจะมีมากกว่าจุ๊บ
ก็คือสติ๊กเกอร์เดี๋ยวไม่มีแล้วค่ะ
ดูสงกรานต์ชอบ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ขอโทษนะคะ